สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมความสวยงามของเสน่ห์จันทน์เขียวค่ะต้นนี้เราได้มาในนามของเสน่ห์จันทน์เขียวนะคะ เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะต้นนี้นะคะเราได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะพอเราเลี้ยงโตมานะคะทุกคนตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะต้นนี้ก็เริ่มมีใบลักษณะที่ออกสีเหลืองๆแบบนี้นะคะก็มีลวดลายที่สวยงามไปอีกแบบนะคะนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะที่เรามาแชร์แบ่งปันสำหรับคนที่ฝึกปลูกเสน่ห์จันทร์แล้วก็อยากจะได้เสน่ห์จันทร์เขียวมาปลูกนะคะเราก็จะเห็นความสวยงามแบบนี้ค่ะนี่คือเสน่ห์จันทร์เขียวบ้านนะคะที่ก่อนหน้านี้เราได้มา ปลูกที่บ้านของเราเพื่อที่จะดูแลให้เติบโตแล้วก็สวยงามค่ะวันเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะเราก็เห็นริ้วสวยๆแบบนี้นะคะซึ่งเกิดจากใบที่มีลักษณะที่แก่ที่สุดในต้นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นก้านที่ แก่แล้วนะคะสำหรับต้นนี้ค่ะซึ่งใบที่ขึ้นมาใหม่นะคะก็ต้องรอระยะเวลาค่ะก็จะเริ่มมีลักษณะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะนี่คือใบที่เริ่มจะแก่นะคะแต่ถ้ายังไม่แก่ก็จะเป็นสีเขียวค่ะส่วนบริเวณก้านหรือว่าบริเวณโคนต้นนะคะก็จะเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้ค่ะทุกคนสวยงามไปอีกอย่างนะคะสำหรับใครที่ชอบเสน่ห์จันทน์เขียวนะคะก็น่าจะทดลองปลูกดูนะคะก็จะเห็นใบริ้วสวยๆออกสีเหลืองๆทองๆแบบนี้นะคะก็มีความสวยงามแล้วก็มีความโดดเด่นสำหรับคนที่ชอบเสน่ห์จันทร์ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ